นี่ไม่ใช่เพียงสวนลำไย แต่ที่นี่คือเวทีชีวิต คือความหวัง คือลมหายใจของครอบครัว คือพลังที่ส่งลูกสู่การศึกษาในฝัน และคือรอยยิ้มแห่งความสุขของเกษตรกรที่ได้เห็นผลของน้ำพักน้ำแรงตนเอง
สวัสดีครับ ผมนายเสนอ สลีอ่อนนะครับ ประธานคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัดครับ ตี้มีสมาชิกตี้ได้ปลูกลำไย แต่ทีนี้ปัญหาตี้ต้องเจอทุกปี๋นะครับ ในเรื่องของลำไยนะ ก็ในเรื่องของราคานะครับ เกยขึ้นมาเตื้อนึ่งเถิง 20 บาทนะครับ ต่อกิโล 2A เนี่ยครับ จากหั้นไปก็จะอยู่ประมาณ 3 บาท 5 บาท 8 เฮาเป๋นคนปลูก เฮาเป๋นคนผลิต แต่บ่สามารถจะไปก๋ำหนดราคาเองได้นะครับ มันมีความคิดขึ้นมาว่า เฮาจะอยู่แบบเดิมๆ มันเป๋นไปบ่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมีก๋านพัฒนาขึ้น ยกระดับ รวบรวมคน หื้อมีเป้าหมายอยู่ตี้เดียวกั๋น รวบรวมคนมารวมตั๋วกั๋นนะครับ มาผลิตลำไยหื้อมีคุณภาพและก็ปลอดภัยนะครับ ได้รับก๋านสนับสนุนจากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ตวยนะครับ แล้วคือคำแนะนำอะหยังต่างๆ ก็จ๋นได้ยกขึ้นมาจ๋นไปเป๋นเถิงขั้นตี้ว่ามาเถิงลำไยรักษ์โลกใน ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ในตี้สุดนะครับ
สหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัด ถือเป็นอีกหนึ่งสหกรณ์ในความภูมิใจของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ที่เป็นสถาบัน เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาและสร้างสมดุลทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ถือเป็นสหกรณ์ที่สร้างความสำคัญให้กับสมาชิก สร้างอาชีพและรายได้ให้กับสมาชิก ผลที่ตามมาก็คือสหกรณ์เนี่ยสามารถอยู่ได้เพราะสมาชิกมีรายได้ สมาชิกลดค่าใช้จ่าย สหกรณ์อยู่ได้ สมาชิกอยู่ได้ นำรายได้มาสู่สหกรณ์ก็ส่งผลให้เกิดความมั่นคงในอาชีพ มั่งคั่งในรายได้ และเกิดความยั่งยืนในสถาบันสหกรณ์ ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการของสหกรณ์ที่มีการบริหารจัดการแบบบูรณาการทุกภาคส่วน ดึงทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสหกรณ์ สหกรณ์ไม่ใช่องค์กรหรือสถาบันของกรมส่งเสริมสหกรณ์แห่งเดียวนะครับ สถาบันสหกรณ์คือสถาบันเกษตรกรที่ได้รับการช่วยเหลือและบูรณาการจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งผลให้สหกรณ์เป็นศูนย์กลางในการสร้างเศรษฐกิจฐานรากในส่วนของเกษตรกร ซึ่งเป็นฐานรากของประเทศครับผม ลำไยปลอดภัยครับ ลำไย GAP หวาน หอม กรอบ อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้ ขอบคุณครับ
แม่มาลี คันธสีมาเจ้า แม่ก็เนี่ยทำอะไร ทำลำไยมาหลายปีแล้วเนาะ ทางสหกรณ์การเกษตรเปิ้นมาแนะนำเนาะ เรื่องปุ๋ย ตอนนั้นก็ใจ๊ปุ๋ยสารเคมี เดี๋ยวนี้ก็เลยใจ๊ปุ๋ยอินทรีย์ ลำไยปี๋นี้จะลูกอย่างใหญ่ ขายก็ม่วน ลูกหลานก็หันแม่ลำไยลูกใหญ่ก็กลับมาจากกรุงเทพฯ มาจ้วยเหลือแม่
ค่ะ มยุเรศ มาลารัตน์นะคะ เป็นผู้จัดการของสหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัดค่ะ รางวัลเลิศรักของเราในวันนี้นะคะ เราดีใจนะคะ ยินดีมากเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรายินดีมากกว่านี้ก็คือผลพวงที่สมาชิกของสหกรณ์การเกษตรเชียงกลางเราได้นะคะ ณ วันนี้นะคะ จากที่สมาชิกร่วมโครงการกับเราไม่ถึง 5 ขยับเป็น 10 20 เดี๋ยวนี้เป็น 100 นะคะ ที่ร่วมโครงการ สิ่งสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการตลาดนะคะ หลังจากที่เราร่วมกันแล้วก็ทำสินค้าที่มีคุณภาพเป็นเกรดพรีเมียมขึ้นมา ปรากฏว่าลำไยของเราเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ แล้วก็ราคาก็สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีห้างเวิลด์เทรดต่างๆ เข้ามาติดต่อ และก็อยากจะให้เราส่งลำไยเกรดพรีเมียมให้กับทางห้างด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดที่ทำให้เกษตรกรเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจ จำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้น ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น ปี 2567 รวบรวมได้ 157 ตัน ปี 2568 รวบรวมได้ 186 ตัน สมาชิกได้รับมาตรฐาน GAP จำนวน 178 ราย ช่องทางการกระจายผลผลิตของสมาชิก 1. เครือข่ายกระทรวงพาณิชย์ 2. เครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศ 3. ช่องทางออนไลน์ของสหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัด สหกรณ์การเกษตรเชียงกลางจำกัด ได้ส่งเสริมการยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต และต่อยอดโครงการลำไยรักษ์โลก โดยตั้งสถานีเรียนรู้ เพื่อลดต้นทุนการผลิตและลดการใช้เคมีภัณฑ์กับเกษตรกร ในการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ สารฟื้นฟูดิน สารกำจัดแมลง และถ่านควันน้อยเพื่อใช้ในครัวเรือน โดยสหกรณ์ได้จัดหาเตาถ่านอัจฉริยะพร้อมอุปกรณ์ ถังหมักและปั๊มออกซิเจน จำนวนอย่างละ 5 ชุด และเครื่องผสมปุ๋ยแนวนอน รวมเป็นเงิน 53,500 บาท ซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินอุดหนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ จำนวน 177,450 บาท คิดเป็น70%ของมูลค่าทั้งหมด
ลำไยรักโลกไม่ได้ปลูกเพื่อขายอย่างเดียวนะคะ เรายังปลูกจิตสำนึกให้เกษตรกรรักสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ดูแลดิน รักดินเหมือนพ่อ ก่อให้เกิดสิ่งดีๆ ต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน